สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Amazing เทศบาลครับ ยังคงอยู่ที่ลานกิจกรรมบริเวณถนนคนเดินนะครับ ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมการประกวดเต้นบัสโลบซึ่งมีจำนวนทั้งหมด เจ็ด ทีม แต่วันนี้เราจะนำมาให้ท่านผู้ชมได้ชม สอง ทีมด้วยกัน มาดูกันนะครับว่าใน สอง ทีมนี้ทีมไหนจะลีลาการเต้นบัสโลบได้ดีกว่ากัน ไปชมภาพกันเลยครับ
ก็เลยแก้โก ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูใช้มือ จนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยถึงบ้านให้รีบโทรแลกเบอร์โทร ใจคนขาดวิว หากเธอโดนเสียวเพราะมีมือดี ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ งัดหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย
เคยเนียง สนอเสียงสอ คงทำหนุ่มบ้านไกลได้มาพบพา ก่อนนอกตึงตำรำตักกะแตนตำข้าวในนาสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกลาอยากบอกเรื่องว่าบอกสลาม เคยเนียงสนอง เสน่ห์เจ้าหอ
เดียวแค่ดู มันทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จริตมากไปกลัวมันไม่ดี ไม่งาม ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ข้ามดินขวางหน้าข้ามไปเถิดไฟคว้าความใฝ่ฝัน มีชีวิตผ่านดุจแสงเทียนนำทางสว่างไกลดุจหิ่งห้อยพระพรายในค่ำคืนยืนเดียวได้ในความกลัวกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝันอยู่ที่ใครจะ แสงตะวัน
ให้ผู้สาว ลงมนต์จักคนแล้วน้อง อ่อนใจยามหอนเป็นลมบ่มีฝนย่านแต่คนบ่จริงใจ ย่านมาตีแถลงเบาโสดชั่วคราวอย่างแผนพลังย่านใจจ้าคนหลายใจ ก็บ่เป็นหยัง แค่มองตาก็ถือว่ามาได้ใจ บ่ได้พี่ชายเอ่ย ใจน้องบอกเคยรู้สึกดีกับใคร
แล้วบ่เห็น หายไปหายมิดสี หากน้องจริงใจ คือปากเว้าก็คงสิดี ย้อนว่าอายคนเบิ่ง ให้น้องรู้ตัว คน
อีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะครับที่ทางเทศบาลนครอุดรธานีได้จัดขึ้นทุกศุกร์เสาร์เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปบริเวณลานกิจกรรมถนนคนเดิน Walking Street อุดรธานีนะครับยังไงสามารถไปชมกันได้ในทุกๆสัปดาห์วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
Gustavo